สวัสดีครับเถียงนาหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้ วันนี้มานอนนานะครับผม มีประตูเข้านะครับ อันนี้เป็นประตูทางออก มีประตูห้องนอนนะครับ นี่เป็นชั้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง วันนี้ผมมานอนนานะครับนี่ครับ นี่จะเป็นเต็นท์ เต็นท์เป็นมุ้งนะครับ รอเตียงนอนกับที่นอนนะครับ นี่ครับบรรยากาศฝนตก ปรอยๆเลยนะครับ วันนี้ มีมุ้งลวดปิดมุ้งลวดไว้ นี่นะครับ เปิดพัดลมแล้ว เปิดพัดลมเบอร์สามครับ นี่เย็นๆเลยทีเดียวนะครับ นี่คือที่นอน นะครับ บรรยากาศข้างนอกฝนตกครับผม ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ นี่นะครับ นี่บรรยากาศที่นา เข้าบ้านบ่ได้ นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนา นี่นะครับ ใครอยากมาหาก็เชิญได้เลยนะครับ ถือเบียร์มาให้ด้วยสามขวดนี่ครับ บรรยากาศ นั่งชิลกันได้นะครับ แบบเงียบๆนะครับ เปิดเพลงเสียงดังได้เลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังครับผม นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ด้านหลัง ฝนตกลินๆนะครับ อยู่กับ ป่าอยู่กับธรรมชาตินะครับ เถียงนาหลังน้อยนะครับ ได้เสร็จลงแล้ว นะครับ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ แต่เข้าอยู่แล้วนะครับ ทาสีอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ โอเค มีไฟมีน้ำ มีที่พักอาศัยอยู่ก็โอเคแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ